สวัสดีค่ะทุกคน Drama อะไร EP 3 วันนี้ค่ะ พรก็จะพาทุกคนมาพูดถึงประเด็น Drama ที่ทั่วโลกกำลัง พูดกันอยู่วิเคราะห์กันอยู่ว่าแท้จริงแล้วในช่วงที่ผ่านมาเนี้ย2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี้ย คิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือ ป่วยโคม่าจริงเหรอ วันนี้นะคะพรก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.ดำรงฐานดี ซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการศูนย์เกาหลีศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญด้านวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกาหลี วันนี้พรก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับอาจารย์ค่ะ ถึงเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยข่าวที่ออกมาว่า คิมจองอึนป่วยอาการโคม่าเนี่ย ที่หลายคน Drama กันนะคะว่า เฮ้ยป่วยจริงหรือว่าถูก น้องยึดอำนาจหรือเปล่าหรือพี่น้องแย่งอำนาจกันเองหรือเปล่า เรื่องนี้มีคำตอบว่าจริงๆแล้วอะ ป่วยหรือว่า สร้างกระแส ข้อแรกที่หลายคนสงสัยอะเป็นประเด็นเลยว่าเฮ้ยคิมจองอึนป่วยจริงหรือเปล่า ไปฟังอาจารย์พูดนะคะ
ถามว่าเขาป่วยถึงขั้นโคม่า
ค่ะ
เหมือนกับที่มีข่าวออกไป
อือฮึ
ไวๆเนี่ยใช่ไหมฮะวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ถามว่าจริงไหม ถ้าจะถามผมผมก็จะให้คำตอบเดียวก็คือ ไม่น่าจะจริง
อือฮึ
น่าจะเป็นการสร้างข่าว
อะฮะค่ะ
อีก นะฮะไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองของเกาหลีใต้หรือสำนักข่าวกรองของเกาหลี ใต้หรือไม่ก็ การทำตัวเงียบเนี่ยก็คือการสร้างข่าวอย่างหนึ่งของเกาหลีเหนือใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่า
ค่ะ อะฮะ อืม
เราอยากติดตาม
ค่ะ
ว่าจริงๆเขาเป็นยังไง
อืม
และอะไรจะเกิดขึ้น เมื่อคำตอบว่าไม่จริงผมก็ยัง คาดการณ์ว่า อีก ไม่นานเนี่ย
ค่ะ
ผู้นำเกาหลีเหนือก็จะปรากฏตัวอีก
อืม
และทำกิจกรรมอย่างอื่น เหมือนกับที่ทำมาโดยตลอด
เราก็รอดูอีกทีว่าในช่วง1 สัปดาห์หลังจากนี้มัน จะมีการปรากฏตัวของคิมจองอึนเกิดขึ้นไหม ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะก็จะตรงกับทิศทางที่ นักวิเคราะห์เขาก็วิเคราะห์กัน กับที่อาจารย์ดำรงว่าเป็นการสร้างสถานการณ์สร้างข่าว เพื่อ แล้วคิมจองอึนจะสร้างข่าวเพื่ออะไร
เพื่อที่จะ ให้ โดนัลด์ทรัมป์นะฮะ
อืม
ได้เข้าใจว่า เขาเนี่ย มีความปรารถนา อย่างจริงจังที่จะสร้างสันติภาพ บนคาบสมุทรเกาหลี
อื
เพื่อจะนำไปสู่การ ยกเลิกการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจซึ่งอเมริกา นำองค์การสหประชาชาติ ที่คว่ำบาตรเกาหลีเหนือมาหลายปีมาแล้วใช่ไหมครับอันนี้เป็นประเด็นหลักๆเลยที่เกาหลีเหนือต้องการ
แล้วความจริงที่ว่าน้องจะยึดอำนาจจากพี่เฮ้ยอันนี้มันจริงเหรอ ไปฟังอาจารย์วิเคราะห์กันค่ะ
ไม่ได้ถูกปฏิวัติยึดอำนาจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
อืม เป็นการมอบอำนาจเลย
เป็นการ คือการมอบอำนาจเนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในอดีตตั้งแต่คิมอิลซองซึ่งเป็นผู้นำคนที่หนึ่ง
ค่ะ
และคิมจองอิลผู้นำคนที่สอง การมอบอำนาจ จะเป็นการมอบอำนาจให้แก่คนที่อยู่ในสายเลือด
อืม
อย่างเช่นตอนคิมอิลซองเนี่ย จะมอบอำนาจให้แก่ คิมจองอิลซึ่งเป็นลูกชาย
ค่ะ
ก็จะ นำเอาไปโชว์ตัวก่อน
ก็เหมือนแบบนี้แหละเหมือนโชว์ตัวน้องสาวก่อน
นะฮะ ครับเหมือนกันอย่างนี้แล้วจากนั้นก็ เวลาจะมีการเข้าประชุมอะไรเนี่ยก็จะดึงเข้ามาร่วมประชุมด้วย
อืม
ให้ความคิดความเห็นด้วย คล้ายๆกับว่า คนนี้นะจะเป็นคนที่มีความสำคัญ
ค่ะ
ต่อประเทศต่อไป นั่นหมายความว่า การโชว์ตัวการมอบอำนาจบางอย่าง
ค่ะ
ที่ให้ทำให้เนี่ยนะครับ มันได้ทำกันมา ก็คือ คนนี้จะเป็นทายาททางการเมืองจริงๆแต่ทีนี้ในกรณีของคิมจองอึน
ค่ะ เขามีลูกชายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เขามีลูกชายอายุเพียง12ปี
ค่ะ
เขายังไม่มีวุฒิภาวะพอ
อ๋อ
ที่จะรับ
ค่ะค่ะ
ความรับผิดชอบ
อือฮะ
ในการบริหารประเทศ
อืม
และเขาก็เชื่อว่าถ้าสมมติว่าให้อีกคนหนึ่งก็คือเป็นน้องสาวที่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด
ค่ะ
อย่าง ใกล้ชิดอย่างนี้นะครับ เธอก็จะทำหน้าที่ในการเป็น ผู้ดูแล กิจการ ทางบ้านเมืองแล้วทีนี้ ก็จะค่อยๆมอบอำนาจให้แก่ ทายาททางการเมืองที่เป็นลูกชาย
ค่ะ
เมื่อเขาอายุประมาณสัก20ปีขึ้น
หลายคนอาจสงสัยว่าเรื่องนี้ใครเป็นคนออกมาเปิดเผยข้อมูล
วันอาทิตย์ที่23สิงหาคม
ค่ะ
ชางซองมินเนี่ย ก็เรียกนักข่าวมา
อ่าฮะ
แถลงข่าวเลย
ค่ะ
แถลงข่าวว่า
เรียกนักข่าวมาเลยเหรอคะเชิญเลยเหรอ
เรียกนักข่าวเชิญเลยแล้วจากนั้นก็
อือฮะ
มาบอกว่าตอนนี้สุขภาพของ คิมจองอึนเนี่ยอยู่ในขั้นโคม่านะ
อืม
ถึงมีการมอบ อำนาจให้แก่น้องสาว
ค่ะ อือฮึ
เยอะเลยในการดูแลและทีนี้ก็ให้อีกคนอีกสองสามคน เพื่อที่จะทำหน้าที่ในการบริหารประเทศ พูดเหมือนกับว่า ตอนนี้เนี่ยคิมจองอึนเนี่ย ต้องนอนพักรักษาตัวแทบจะไม่มี หนทางหรือไม่มีกำลังวังชาที่จะ
นอนเป็นผักไปแล้ว
บริหารประเทศหรือนอนเป็นผักอย่างที่ว่า
ค่ะ อือฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย บุคคลคนนี้ที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลเนี่ย มีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน
ชางซองมินที่ออกมาพูดมันมีข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงทุกส่วนนะคะ
ไอ้ข่าวเรื่องนี้นะครับเป็นข่าวของการมอบอำนาจ
อือฮึ
ในวันที่ 20 สิงหาคมหรือวันพฤหัสบดีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สำนักข่าวกรองของเกาหลีใต้ ก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปแล้วก็ไป บรรยายหรือไป พูดให้แก่รัฐสภาฟังว่าปัจจุบันนี้นะมีการมอบอำนาจ
อืม
ให้แก่ น้องสาวแล้วก็ ผู้นำ อีกสองสามคน
อ่าแล้วเกาหลีเหนือ
ในเกาหลีเหนือ แล้วบ้างแล้ว อันนี้เป็นเรื่องจริง
ค่ะ
แต่ข่าวกรองของเกาหลีใต้เนี่ยจะไม่พูดถึงเรื่อง สุขภาพของผู้นำเกาหลีเหนือเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
วันนั้นค่ะ
เพราะฉะนั้นนักข่าวต่างประเทศ รู้สึกจะเป็นข่าวเล็กๆนะครับสำนักข่าวเล็กๆสำนักข่าวใหญ่ๆอย่างเช่น
เล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก
CNN หรือไม่ก็ BBC เขาก็ไม่ได้ออกข่าวตรงนี้นะครับ
แล้วสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือในเกาหลีใต้
ก็จะไม่มี
หลักๆมีสำนัก
สำนักข่าวหลักๆเนี่ยของเกาหลีใต้เนี่ยก็จะมี
ค่ะ
Korea Times
ค่ะ
Korea Herald
ค่ะ
Chosun Ilbo จะไม่ออกข่าว เรื่องการให้สัมภาษณ์ของ ชางซองมินเลย
อืม
นั่นหมายความว่ายังไง ซึ่งเราก็ อาจจะ มองดูว่า คำให้สัมภาษณ์ของชางซองมิน อาจจะน่าเชื่อถือน้อย
ไม่มีน้ำหนักมากพอที่จะ
ไม่มีน้ำ
ไปออกข่าวของสำนักข่าวสำนักนี้ได้
ไปใช่ครับ ทั้งที่
อืม
สำนักข่าวกรองของเกาหลีใต้ก็ได้ไปพูดที่รัฐสภาและออกข่าวใหญ่เลยนะครับว่า
ค่ะ
ตอนนี้มีการถ่ายทอด อำนาจให้แก่น้องสาวแล้วก็ผู้ใกล้ชิดคนสองคนแล้ว แต่ก็ไม่ได้พูดถึงสุขภาพ
อืม ก็คือสามสำนักข่าวเนี่ยก็ออกเหมือนกันว่ามอบอำนาจให้น้องสาว
อันนั้นออกแน่นอน
แต่ไม่ได้พูดถึงอาการสุขภาพไม่มี
ไม่ได้พูดถึงไม่มี
นะคะ
แล้วการออกมาเปิดเผยข้อมูลครั้งนี้ของชางซองมินเขาได้อะไรอะคะ
แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเขาก็เป็นนักการเมืองที่ไม่ธรรมดา ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพื่อที่จะ หาตำแหน่งของตัวเอง ว่าตัวเองเนี่ยนะครับ เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ แล้วก็อาจจะทำให้พรรคได้รับความสำเร็จในการเลือกตั้งครั้งต่อไปอะไรทำนองนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นนะว่านะ ตัวของชางซองมินเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด
ค่ะ
แม้กระทั่งว่าคุณไปเข้าพรรคซึ่งมีนโยบายตรงข้ามกับพรรคเดิมของตัวเองเลย
อืม
ก็มี ลักษณะอย่างนี้นะครับ มันก็คงจะเหมือนกับนักการเมือง ในหลาย ๆ ประเทศ
อ่าค่ะ
ที่ดูแล้วเนี่ย ไม่น่าเชื่อถือ
อืม
ที่เขาทำไปหรือเขาออกข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาเนี่ย เขาทำเพื่อตัวเอง
อืม
หรือเปล่า
ค่ะ
เช่น ออกข่าวใครๆก็อยากรู้เรื่องเกาหลีเหนือ
อืม
เขาก็เอา ประเด็นของเกาหลีเหนือเนี่ยมาพูด
ดึง point ตัวนี้มา
แล้วก็เอาเรื่องที่มีความสำคัญอย่างนี้ขึ้นมาพูดด้วย
อืม
ถ้ามันเป็นจริงนะสมมุติถ้ามันเป็นจริงตามที่เขาพูด
ค่ะ
เขาก็จะมีชื่อเสียง
ค่ะ
ในพรรคใหม่
ค่ะ
และทีนี้เขาเองเขาก็อาจจะได้รับเลือกเป็นผู้แทนของพรรคในการที่จะเข้าชิงชัย ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งถัดไป ก็คือในปี
อืม
2022 ก็คืออีก 2 ปีข้างหน้า
โอเคค่ะทุกคน Drama EP 3 ก็ให้ทุกคนได้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ก็ใครคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์ ตอบโต้ บอก พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานพอในคลิปต่อๆไปในประเด็น Drama ที่จะเอาหลายแง่มุมมาพูดคุยกันนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ